บรรยากาศอาจารย์เมฆอาจารย์เวท มาเนี่ย
เรื่องนี้ว่าตึงไง
ลงเอง
ถ้าคนแม่
จับปลาสองตัวเลยตัวนี้
เรื่อง ได้คุย
จับปลาสองตัวได้แต่อย่าจับปลาสองมือเด้อ
ไอ้สุก
มันอยู่หม้องเดียวกันเลยว่ะตัวกับแม่มัน
มันกันนะ
โอ้ย
มันอยู่นี่
มา
เฮ้ยอีตีตัวนี้อ่ะอีตัวนี้เฮ้ยลี
รอบกูลงน้ำเลย
ตัวเกเลยเฮ้ยลีตัวนี้ลี
มีโอกาสได้เก็บเสื้อ
เฮ้ยลีตัวเกอ่ะเฮ้ยลี ตัวเกเลยรุ่นเดียวเลยเด้
มีโอกาสได้ขึ้นเลย
เอาลี
มันบ่หลายคนบ่ได้ดิ เอาอีหลีมาผู้เดียวบ่ได้
ไอ้นี่อีกตัวนึง
ว่าได้ได้
อีกตัวนึง
มันบ่สิแตกแล้วมันบ่เมื่อย ปลาต้องเมื่อยแล้วจังสิกิน
เฮ้ย ตีทุกคนเลยดิ
จะไล่หมดเหรอ
ไอ้บูตัว
แกกับปืนครับพวก
ไปหลายเสียตายกันเนี่ย
ส้มตำเยอะๆจ้าเนี่ย
เราก็ไปเห็นหมวดได้เกียวเห็นต้องเย็นผู้เดียวไว้นวลเลย
พ่อข่อยว่าท่าน
ปิ้งปลาหอมๆใหม่ๆ
คือเด้งออกอยู่โทรศัพท์ ไปแบบ มันเด้งออกแหม
โอ้ส้มตำฝีมือจานเมฆไอ้จานเบน
อย่าลูกออกแค่ไหนอะเนี่ยวะ
ถอดไข่
มาครับอาหารบ้านๆเฮา งุ่มปลาเบิดมือมาเนี่ย
มันจน
จนเป็นหวัด มาครับ แซ่บๆ ทำกันคือเขา สุขปลายนา
ผู้ใดล่วงเขา